สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรานำคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
สวัสดีค่ะ
และสถานที่ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้คือ
วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ แต่ว่าเรามาทำอะไรกันคะวันนี้
เรามาตามรอยนิราศเรื่องของสุนทรภู่ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่านิราศเรื่องอะไร
นิราศพระปฐม
อยู่พระปฐมเจดีย์ค่ะ
นี่ด้านภูเขาทองหรือเปล่า
อยู่อยุธยาค่ะ
แล้วสรุปอันนี้คือ
วันนี้เรามาดูเรามาชมเรื่องนิราศพระบาทของสุนทรภู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วทำไมเราถึงต้องมาดูคะ มีอะไรน่าสนใจ
เราตำนานเขาว่าไว้ว่าข้าได้มาไหว้พระพุทธบาทเนี่ยครบ7 ครั้งจะได้ขึ้นสวรรค์ เราก็เลยจะมาแล้วก็ที่สุนทรภู่บรรยายนั้นน่ะอยากรู้ว่ามันจะสวยงามตรงกับที่สุนทรภู่บรรยายไหมและในยุคปัจจุบันกับยุคที่สุนทรภู่อยู่ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เราจะนำคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่า ตามมาเลยนะครับ และในขณะนี้นะครับเราได้มาถึงบริเวณบันไดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบันไดที่จะขึ้นสู่องค์พระพุทธบาทนะครับ บันไดนี้
บันไดนี้เนี่ยปรากฏอยู่ในนิราศพระบาทเหมือนกัน คือสุนทรภู่เนี่ยก็ได้มาชมไม่ได้มาดูเหมือนกัน และก็ได้เขียนบรรยายความสวยงามเอาไว้
ความวิจิตรของบันไดนี้เอาไว้ ใช่แล้ว
แต่เราก็จำไม่ได้
จำไม่ได้ว่า
เพราะมันยาวเหลือเกิน
ใช่
เราก็เลยจะต้องไปแอบหาคนที่มาไหว้เหมือนกันเนี่ย
รู้สึกว่า
ถามว่าเขาจะรู้ไหม
จะเจอแล้วนะครับหนึ่งคน
เราเจอเป้าหมายแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราไปถามเขากันเลยนะ
รู้สึกให้ความสนใจกับบันไดมาก เดี๋ยวเราไปถามเขากันเลย
สงสัยกำลังจะลอก
ทีละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรอะคะ
สวัสดีค่ะชื่อทิพย์ค่ะ
อื ม
มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
ไกลเลย เห็นกำลังด้อมๆมองๆ
ค่ะ
สนใจอะไรในตัวพญานาคทั้งเสียง
ก็พญานาคเนี่ยอยู่ในนิราศพระบาทตอนหนึ่งก็คือเขากล่าวถึงตั้งแต่หน้าวัดจนถึงบันไดเลย แล้วก็เขาจะกล่าวแบบประมาณว่านาคเนี่ยเหมือนจริง สามารถเลื้อยได้เหมือนจริง แล้วก็มีรูปร่างฟันเฟินอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีลิ้นมีอะไรเนี่ยเหมือนจริงมากค่ะ
แสดงว่าต้องโหแต่งไว้แบบ ทำให้คนอ่านเนี่ยถึงกับจะต้องมาดูด้วยตัวเองเลย
ต้องตามใช่ค่ะ
แล้วพอจะจำได้ไหมคะว่า สักนิดนึงแบบว่า
จำบทในนั้นได้ไหม
ใช่ว่าสุนทรภู่เขาเขียนไว้ว่าอย่างกลุ่มนึงก็ยังดีค่ะเราอยากรู้ว่าจะแบบโอ้
ค่ะ เพราะว่า
อยากดูมาก
ค่ะเพราะเราจำไม่ได้ค่ะ
ก็ ก็ได้นิดนึง
ค่ะ
สักนิดนึงค่ะสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นบันไดนาคนาคในบันไดนั้น ดูผกผันเพียงจะเลื้อยออกโลดเล่น ขย้ำเขี้ยวขบปากเหมือนนาคเป็น ตาเขม่นมองมุ่งสะดุ้งกายค่ะก็จะแปลแบบประมาณว่านาคเนี่ยเหมือนจริงสามารถแบบเลื้อยได้เหมือนจริงเลยแล้วก็ฟันอะไรปากกิริยาบถของปากของพญานาคเนี่ยเหมือนจริงแบบขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงเลยค่ะ
ค่ะ
แต่บันไดนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนว่าเป็นทางขึ้นไปสู่สวรรค์ใช่ไหมคะเพราะว่าสูงมาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
สูงมากเลยค่ะทางขึ้นไปสวรรค์เห็นสวรรค์ข้างบนไหมคะสวรรค์ชั้น7อะค่ะ
ก็ถ้าเราทำบุญนะคะมันก็จะเหมือนแบบเราก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยทำบุญมากก็ได้ขึ้นสวรรค์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทำกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ครั้งเดียวค่ะครั้งแรกครั้ง
ครั้งเดียวแต่เขาต้องบอกต้องมา7 ครั้งนะคะถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ข้างบน
อ๋อถ้า
ค่ะ
จะมาอีกไหมคะอีก6
อย่างนั้น เอามาอีกค่ะยังไงก็มาอีก
ค่ะแต่ถ้ากลับไปกรุงเทพเราทำบาปก็ไม่ได้ขึ้นนะคะสวรรค์
แล้วตกลงเนี่ยคือ
อ๋อคงไม่ทำบาปหรอกค่ะ
เดินทางมาตามสุนทรภู่เลยไหมคือนั่งเรือขึ้นบกต่อบกด้วยไหม
อ๋อเออขับรถยนต์มาค่ะ
อ๋อได้เกรงว่าถ้านั่งเรือที่3 วันจะไม่ถึงนะฮะ
จริงๆจริงๆก็อยากนั่งเหมือนกันนะคะอยากรู้ว่าเออสุนทรภู่เดินทางมายังไงตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อ แต่ไม่มีเรือหางยาวสายไหนที่มาใช่ไหม
ใช
ทำไม่ไม่ไปขอสุนทรภู่มาพร้อมกันเลยล่ะ
อ๋อยังเกิดโอ้ยตอนนั้นเกิดไม่ทันหรอกค่ะจริง
ถ้าเกิดทันน่า
ก็คือจะต้องแบบปูชนียบุคคล
จะ
ๆใช่ถ้า
ได้แล้ว
ก็
เกิดตอนนั้นก็คืออยากคงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อุ้ยนี่ได้ให้ความรู้มากเลยนะคะวันนี้
ก็ ถือว่าเราก็ได้ความรู้พอสมควรนะฮะจากคุณทิพย์ที่ได้เดินทางมาศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของนิราศซึ่งพวกเราก็บังเอิญอย่างมากที่คุณทิพย์เองก็ได้
ค่ะ
สนใจ
สนใจในเรื่องที่เราได้มาตามหาแล้วก็หาความรู้กันอยู่นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทิพย์มากที่เดินทาง
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางขึ้นสวรรค์ไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า สุนทรภู่จะกล่าวถึงอะไรอีกเดี๋ยวเราไปชม
เราก็ต้องล่ะค่ะ เราก็จะหาอีกว่าสุนทรภู่ได้กล่าวถึงสิ่งไหนอีกมีปรากฏ
กันต่อค่ะ
ค่ะ
ไหนไหมแบบ
เพราะเยอะเหลือเกินค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ค่ะไปชมกันเลย เดี๋ยว
อะไร
อะไรอีก
สะดุดสิ่งหนึ่ง
ไหนไหนเป็นไรเปล่า
ไม่ได้สะดุดนี่
สะดุดอะไรล่ะ
มีหน้า
เออ
มีสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
พวงมาลัย
ผ้าสามสี
หิน
อืม
อืม
คือสงสัยว่าถ้าสุนทรภู่เนี่ย เขาเขียนถึงบันไดนาค แล้วเขาจะไม่พูดถึงสิงโตสองตัวนี้หรอ
ใช่
ว่าเขามาตั้งทำไม
เออเออใช่ใช่
ตั้งเพื่อความสวยหรืออะไรคือมีกล่าวในนิราศพระบาทหรือเปล่า
คุ้นๆว่ามีนะ
คุ้นๆอีกแล้ว
แต่ก็จำไม่ได้
เอาความจริงว่าจำไม่ได้
งั้นเราก็ต้องหาคนที่รู้มาตอบคำถามนี้ของเราดีกว่า
อีกแล้ว ทุกคนรู้หมดยกเว้นเรา
ลำบากคนอื่นอีกแล้ว
นั่นเราเจอพอดีเลย
นั่นเจอพอดีเลยเจอเหยื่อพอดีเลย
มีนักศึกษากำลังเดินมาเราเรียกเขามาถามดีกว่า
เราเรียกเขามา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อทัศน์ครับผม
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
อ๋อคณะอะไร
คณะอะไรคะ
มนุษยศาสตร์ครับ
ปีอะไรคะเนี่ย
ปีสี่ครับผม
โอ้ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
เอกอะไรคะเนี่ย
เอกภาษาไทยครับ
โอ
แส้ดงว่าต้องเคย
ดีเลย
สวรรค์โปรด
เรียนนิราศพระบาท
ครับผม
เขาเคยกล่าวไว้ไหมว่าสิงโตหินสองตัวเนี้ยเคยปรากฏในนิราศพระบาทไหม
อ๋อก็มีนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบว่า เอาไว้แบบว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้แบบ มันเป็นทางเดินของเทพเจ้าใช่ไหมครับ มันก็จะแบบว่าคอยปกป้องไม่ให้แบบว่าสิ่งชั่วร้ายผ่านขึ้นไป
เขาถูกกันใช่ไหมกับนาค
ก็อาจจะถูกกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่เอามาตั้งข้างกันหรอก
แล้วบทกลอนที่อยู่ในนั้นนะจำได้ไหมที่มีกล่าวถึงจำได้หรือเปล่า
ขอนิดนึงเพราะเราต้องการกลอน เราต้องการ
อ๋อก็ จำได้ครับ
อะไรใน ขอนิดนึงค่ะขอนิดนึงอยากรู้จริงๆว่า
ค่ะ
สุนทรภู่จะกล่าวถึงไว้หรือเปล่าแล้วกล่าวถึงไว้ยังไง
ครับผม ขั้นบันไดจะขึ้นไปมณฑลนั้น สิงโตตันสองตัวกระหนาบข้าง ดูผาดเผ่นเหมือนจะเต้นไปตามทาง ก็นี่ก็เป็นแบบว่าบทกลอนบทหนึ่งในนิราศพระบาทนะครับ
จะผาดเผ่นไปตามทางแสดงว่าต้องคอยแบบ
ใช
สอดส่อง่ดูตลอดเวลาว่าจะมีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะก็ตามวรรณกรรมไทยเขาก็ถูกกัน
ใช่
ถ้าเป็นครุฑกับนาคไม่ได้เลยนี่คงเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเห็นมีคนเขาเอาพวงมาลัยมาคล้องที่สิงโตเหมือนกันก็เลยคิดว่าจะต้องมีความสำคัญเหมือนกันแล้วสมัยนั้นก็น่าสุนทรภู่ก็น่าจะเห็นอันนี้ด้วยน่าจะอยู่เหมือนกันสมัยนั้น
ใช่ครับผมไม่ได้ครับ ครับ ครับผม
ก็ โห ทำไม่ได้นี่ก็คือเราหา
เป็น ใช่เราถือว่า
ปังมาก
รายการ
ได้ความรู้
ไปส่งหัวหน้าไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
นะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณทัศน์มากที่ได้
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้
ให้ความรู้
เสียสละเวลา
เล็กๆน้อยๆ
กับเรานะก็
ค่ะ
ขอให้
เรียนจ
อ่า
บไปด้วยดี
แล้ว
เกรดสวย
เราเรียนจบหรือยัง
เราเนี่ยแหละค่ะหัวหน้าสั่งมาทำ
อ๋อ โอเคครับก็เดี๋ยว
หันไทยกรรมการ
ยังไงยังมี
ๆสิ่งที่น่าสนใจอยู่ด้านบน
เราจะได้ขึ้นไปชมด้านบนกันจริงๆแล้วค่ะเราจะไม่มีอะไรมาติดขัดเราอีกแล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าอยู่ด้านล่างร้อนมาก
เดี๋ยวเราไปเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ด้วยกันค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ
เลยวู้
และในตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณหน้ามณฑปแล้วนะครับ ซึ่งด้านในก็คือ
เราจะได้ดูรอยแล้ว
องค์พระพุทธบาทนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็ได้ถูก กล่าวถึงในนิราศพระบาทเช่นกันซึ่ง
ใช่
ก็ปรากฏในตอนหนึ่งที่สุนทรภู่
ได้แต่งไว้
ได้แต่งขึ้น เป็นการกล่าวถึงด้านหน้าของมณฑปก่อนที่จะเข้าไปใน
ใช่ เป็นการ
พระพุทธบาทนะครับ
บรรยายความสวยงาม
อันนี้พิธีกรมีความรู้เองแล้วนะคะ
งั้น เดี๋ยวเราลองมาชมความสวยงามด้านหน้ากันดีกว่านะครับ
ตามมาเลยค่ะ
เอากลอนด้วยเขาพูดอะไรอ่ะเยอะแยะไปหมด
บริเวณนี้เนี่ยจะเป็น ด้านหน้ามณฑปซึ่งเราเชื่อกันว่าน่าจะปรากฏอยู่ ในบทนี้นะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าพื้นผนังหลังบัวที่ฐานปัดเป็นครุฑอัดยืนเหยียบภุชงค์ขยำหยิกขยุ่มกุมวาสุกีกรรม กินนอนลำร่ายเทพปนมกร ใบละกาหน้าบันบนชั้นมุก สุวรรณสุขเลื่อมแก้วประภัสสร ดูยอดเยี่ยมเทียมยอดยุคนธร กระจ่างซ้อนแซมใบละกาบัง นาคสะดุ้งรุงรังกระดึงห้อย ใบโพร้อยละเลงอยู่หงิงงัง เสียงประสานกังสดาลกระดึงดัง วิเวกวังเวงในหัวใจคัน ก็นะครับที่ได้กล่าวไว้ ในทำนองว่า พื้นผนังหลังบัวเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับที่เป็นพื้นผนัง แล้ว ในความรู้สึกของเรานะฮะก็เชื่อว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นฐานปัด
ฐานปัดนะฮะก็สังเกตได้จากตรงนี้ที่จะเป็นเหมือนกับเตียงต่างสมัยก่อน
นะครับ ซึ่งบริเวณนี้น่าจะเป็นฐานปัด นะฮะ ครับส่วนในส่วนที่เป็น ครุฑ เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ตรงไหนซึ่งเพราะว่าก็จะมีครุฑอยู่ที่ทางประตูเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าใช่ อันเดียวกับที่ใช่แล้วนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเขามาปฏิสังขรณ์ใหม่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าใช่อันเดียวกับที่ปรากฏไหมส่วนใบละกาหน้าบันเนี่ยนะครับ
จะอยู่
ก็ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
ก็ เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอันนั้นนะครับบริเวณที่เป็นเหมือน
วิหาร
วิหารเป็นเหมือนโบสถ์นะครับที่ประดิษฐานพระป่าเลไลเนี่ยนะฮะที่อยู่ด้านใน
ซึ่งเมื่อก่อนก็อาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้
ใช่ครับ แล้วในส่วนของใบโพร้อยละเลงเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็นด้านบนเลยนะครับซึ่งเป็นกระดิ่งจะมีอยู่
ด้านบน กระดิ่ง
จะมีรอบ
รอบขององค์มณฑปนี้นะครับ ฮะก็ เราก็ได้เห็นความสวยงามแล้วนะครับของบริเวณ
มณฑปโดยรอบ
นะครับที่จะเข้าไปสู่ตัว
ข้างใน
องค์พระพุทธบาทเดี๋ยวยังไงเราตามเข้าไปชมข้างในองค์พระพุทธบาทกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปเนี่ย ยังมีส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือซุ้มประตูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูซุ้มประตูกัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู
เราก็จะเห็นว่าทุกอย่างยังคงความสวยงามเหมือนเดิม
ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวของพระพุทธบาทนะครับเราได้มาสะดุดตรงซุ้มประตู ซึ่งก็ได้ตรงกับใน นิราศพระบาทพอดีบทความตอนหนึ่งซึ่งตอนนั้นได้กล่าวไว้ว่าบานทวารลานแลล้วนลายมุกน่าสนุกในกระหนกดูผกผันเป็นหน้าครุฑยุดเหนี่ยวในเครือวันรูปยักษ์ยันกอดกระบองกุม สิงโตหัดกัดก้านกระหนกเดือยเทพเหนี่ยวเครือกวัดหัดขยุ่มชมพูพานกอดก้านกระหนกรุมสุทีปกุมขันเนื้อในเครือวงรูปนารายณ์ทรงเงินพาหงส์พรหมเจริญเสด็จยังบัลลังก์หงส์รูปอมรกรกรรมพระธรรมรงค์เสด็จทรงก็จะสารในบานบัง ตามนี้นะครับซุ้มประตูนี้ก็จะเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับแล้วก็จะเป็นบานทวารที่มีลายมุกลายกระจังซ้อนแซมใบนะฮะเดี๋ยวเดินตามเข้ามาข้างในเลยจ้ะ
เชิญเลยครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นรูปประตู นะเป็นรูปเป็นลายเขียนของประตูที่จะเป็นรูปเทวดากำลังคุมพระขรรค์อยู่ซึ่งก็จะมีเขียน นาบานหนึ่งจะมี2องค์แล้วก็จะประจำอยู่ทั้งหมด4บานก็จะเป็นทั้งหมด8องค์ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลายวิจิตรงดงามนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่า <coughs> ความวิจิตรงดงามที่สวยงามที่ไหน
จริงๆข้างใน สมัยก่อนนี่ก็คือ
พูดดังๆ
สมัยก่อนก็คืองานจิตรกรรมไทยยังสวยเหมือนเดิม สมัยมาถึงสมัยนี้ก็ยังคงความสวยไว้
แต่ว่า ศิลปะบางอย่างที่ปรากฏอยู่ในนิราศก็ไม่ได้ปรากฏใน ปัจจุบันแล้วเพราะว่าอาจจะต้องแบบเสื่อมหายไปตามกาลเวลา
แล้วก็ได้รับการบูรณะขึ้นมาด้วย
ตอนนี้ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมกับ พระพุทธบาทที่อยู่ในมณฑปน้อยกัน ต่อ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่นิราศแล้วก็พวกเราต้องการจะมานะคะนั่นคือรอยพระพุทธบาทตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็คือจะปรากฏอยู่ในนิราศพระบาทนะคะ จะกล่าวถึง รอบๆแล้วก็กล่าวถึงรอยพระพุทธบาทค่ะ ค่ะแล้วก็นิราศเนี่ย ในนิราศเนี่ยกล่าวไว้ว่า ผนังในกุฎีทั้งสี่ด้าน
ผนัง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 
โอลารามพอทาฝาผนัง จำเพาะมีสีด้านทวารบัง ที่พื้นนั่งดาดด้วยแผ่นเงินงาม มณฑปน้อยสวมรอยพระบาทนั้น ล้วนสุวรรณแจ่มแจ้งแสงอร่าม เพดานดาดลาดล้วนกระจกงามพระเพลิงพลามพลางพลางสว่างพลาย ตะข่ายแก้วปักกรองเป็นกลวยห้อย ระยะย้อยแวววาวอารามฉาย หอมควันธูปเทียนตลบอยู่อบอาย ฟุ้งกระจายรื่นรื่นทั้งห้องทอง ค่ะจากที่สุนทรภู่ได้ประพันธ์ถึงบทนี้นะคะก็จะกล่าวถึงเพดานค่ะเพดาน คือเพดานในสมัยนั้นกับสมัยนี้ยังคงเหมือนกันคือประดับด้วยทอง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ รอบๆของพระพุทธบาทเนี่ยก็จะเป็นมณฑปก็ยังคงอยู่สภาพเช่นเดิม นะคะก็ยังสวยเหมือนเดิมบุด้วยแผ่นเงินงาม แต่ที่พื้นเนี่ย เมื่อก่อนคงจะมีแผ่นเงินงามแต่สมัยนี้คือไม่มีแล้วเพราะอาจจะด้วยว่าแพงหรือว่าอาจจะมีคนมาขโมยไปก็เลยจะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นเหมือนพื้นพลาสติกแทน นะคะแล้วก็รอยพระพุทธบาทค่ะตรงนี้ รอยพระพุทธบาทเนี่ย เราจะเห็นว่าจะทำด้วยทองคำทั้งหมดและข้างในจะมีคนใส่เงินเอาไว้ นะคะเพราะอาจจะเป็นความเชื่อที่ว่าจะได้ ไปสู่สวรรค์ ได้ไปสู่สวรรค์แล้วก็เดินตามทางของพระพุทธเจ้า นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีคนมีประชาชนมาใส่เงินในรอยพระพุทธบาทสังเกตได้ว่าพระพุทธบาทเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นี้เป็นพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะคะ ค่ะแล้วเพดานที่อยู่ ข้างบน